พี่ไม่โกรธเคืองแม่น้องหาเรื่องว่าพี่ไม่รวยความจนมีหนึ่งกระบวยความสวยอีกหนึ่งกระบุง พี่อัตคัด ถ้าน้องวัดกันด้วยเงินทุง ไม่ได้ อยู่กรุงก็อยู่ในทุ่งท้องนากับควาย หากเจ้าจะเห็นว่าพี่นั้นเป็นบักเสียวหน้าดำพี่ก็ไม่โกรธดอกก้อนคำไม่จดไม่จำไม่อับไม่อาย บอกให้ชัดๆไม่ถนัดก่อกรรมทำลายพี่ซื้อออกจะตายเสียดายน้องมองไม่เห็น เจ้าว่าซื้อนั้นกินไม่ได้พี่ปลูกผักในไร่มีข้าวในนาเลี้ยงปลาก็เป็น ไก่กาหมาหมูช่วยกอบกู้จากความลำเค็ญ โอ้แม่เนื้อเย็น ไม่เห็นความดีพี่เลยพี่ไม่โกรธเคืองแม่น้องหาเรื่องว่าพี่คนจนพี่สู้อด สู้ทน ยืนอยู่บนลำแข้งจนเคย พี่ไม่ผูกมัด ให้เจ้าตัดรักพี่ไปเลยบอกแล้วสามเชย พี่ไม่เคยโกรธเคืองน้องนา พี่ไม่โกรธเคืองแม่น้องหาเรื่องว่าพี่คนจนพี่สู้อด สู้ทน ยืนอยู่บนลำแข้งจนเคย พี่ไม่ผูกมัด ให้เจ้าตัดรักพี่ไปเลยบอกแล้วสามเชย พี่ไม่เคยโกรธเคืองน้อง นา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับรายการคนรู้จริงนะครับวันนี้3ท่านเข้ามาพูดคุยกันสนทนาปราศัยในประเด็นต่างๆนะครับเพื่อเป็นความรู้เป็นประโยชน์ในการสนทนาปราศัยสู่พี่น้องประชาชนและประเทศชาติและบ้านเมืองของเราเองนะครับซ้ายมือผมก็คืออดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับท่านสมคิดเชื้อคงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขวามือเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์
ผมวิโชติวันโนครับ
วิโชติวโนนะครับก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องอธิบายเอง
ต้องพยายามย้ำกันเนื่องจากว่านามสกุลคล้ายๆกับบุคคลคนหนึ่ง
คล้ายๆบวรศักดิ์
ครับอาจารย์บวรศักดิ์วันนี้ สิ่งที่เราได้ดีใจเมื่อวานเราพูดกับท่านผู้ชมไปนิดหนึ่งว่า รายการที่ชื่อคนรู้จริงนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นรายการอย่างอื่น วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยว่ายังอยู่
อืม
ใช้ชื่อเดิม
ใช้ชื่อเดิม
คือยังเป็นชื่อรายการคนรู้จริงอยู่ แต่เดิมเราคิดว่ามันก็น่าจะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์หรือสถานภาพนะครับแต่วันนี้เราก็เอาละนะครับคนรู้จริงก็ยังอยู่กับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับในชื่อรายการนี้นะครับและขณะเดียวกันนั้นคนที่มาพูดมาคุยกันก็ยังเหมือนเดิม
ก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป
หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปหรืออาจจะมีเพิ่มด้วยซ้ำไปฮะ
วันนี้ช้าหน่อยนะ อาจารย์
ครับ
วันนี้เราออกช้านิดหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเรารอรายการ คืนความสุขอยู่
ครับ
เออ
ก็รับความสุขก่อน
เอาเรารับความสุขก่อนพอรับความสุขเสร็จปั๊บก็เข้าคนรู้จริงเลย
ครับก็หลายๆเรื่องนะครับเราพยายามที่จะเอามาพูดมาคุยอย่างวันนี้ประเด็นหนึ่งที่
โดยเฉลี่ย วันนี้คุยเรื่องอะไรฮะ
เป็นเรื่องน่าสนใจก็คือเรื่องของการที่มีกฎหมายใหม่ ซึ่งประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 14 กรกฎาคม ปี 58 ที่ผ่านมา เราก็จะคุยได้ฟังอยู่พอสมควรว่าเอาละตอนนี้เนี่ยในการชุมนุมเนี่ย
อืม
นะครับเขาจะมีกฎหมายมาคุ้มครอง นะครับมากำหนดมาบัญญัติว่าการชุมนุมนั้นจะต้องเป็นอะไรยังไงบ้าง นะครับจะไปชุมนุมเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้ว นะครับในชุมนุมแต่ละประเด็นเนี่ยนะครับในกฎหมายเขียนไว้ซ้ำไปว่าเขาจะให้ดูหลายส่วนเลยทีเดียวนะครับการชุมนุมเป็นลักษณะของเดี๋ยวนะฮะขอดูนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ จำกัดอยู่ประมาณสัก 6-7 ประการ นะครับว่าการชุมนุมประเภทไหนอะไรยังไงควรจะอยู่ในกรอบอะไรยังไงบ้างในขณะเดียวกันนั้นกฎหมายได้เขียนโทษของการชุมนุมไว้ด้วย
ครับ
<laughs> นะฮะจำคุกไม่เกิน6 เดือนอย่างเงี้ยนะครับบางกรณีหรือมีอัตราค่าปรับเป็นหลักหมื่นเหมือนกันอันนี้ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าจะหยิบยกมาพูดมาคุยกันบ้างว่า อะไร ควรอะไรไม่ควรอย่างไรเพราะว่าเมื่อเป็นกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะมีการ แก้ไขก็ต้องไปผ่านกระบวนการอีกกระบวนการวันนี้มันเมื่อเป็นกฎหมายทุกคนก็ต้องบังคับใช้ตามกฎหมาย
ถูกต้องฮะก็
นะครับ
กฎหมายก็ต้องมีสภาพบังคับ
ก็ต้องมีสภาพบังคับอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคงต้องปรับไปตามกระบวนการที่กฎหมายบัญญัตินะครับจนมองไงเห็นเอา
คืออย่างนี้
งี้ร่างเนี้ยมันแต่เดิมเนี่ยมันเสนอมาก่อนละ
เสนอมาก่อน
ถูกไหมฮะการชุมนุมสาธารณะเนี่ย
เคยอ่านคร่าวๆ
นะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยผมได้อ่านคร่าวๆแล้วก็ดูลักษณะการเขียนเนี่ย
ครับ
มันเขียนให้อำนาจเจ้าหน้าที่รัฐมากเกินไป
อือฮึ
ซึ่งบางทีนะอาจารย์วิโชติท่านอาจารย์จำนง
เออ ครับ
ครับ
บางทีเรื่องการชุมนุมเนี่ยพรบฉบับนี้ก็ใช้ชื่อเดิมนะพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ
อือฮึ
ครับ
ครับ
ความจริงเรื่องการชุมนุมเนี่ย
เออ
ผมมองว่าอย่างไรเสียมันก็ต้องให้พี่น้องประชาชน ซึ่งเขาเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยมีสิทธิ์แสดงออก
ครับ
โดยสงบซึ่งปกติในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้เขียนไว้อยู่แล้ว
เออ คือการชุมนุมมีหลายลักษณะเนี่ยท่านก็พูดเนี่ยหมายถึงว่าการชุมนุมในราชพิธีการชุมนุมในเรื่องของการสัมมนาการชุมนุมในพิธีการต่างๆของทางราชการ
อือฮึ
แต่ตัวนี้เป้าหมายเนี่ยการชุมนุมเนี่ยเขียนเหมือนเป้าหมายว่าเหมือนออกมา
ในนี้ของท่านกำลังพูดถึง ในทางการเมืองเหรอฮะหรือยังไง
ในทางการเมือง
อ๋อ
คืออย่างนี้
โอเค
เราดูประเด็นนิดก็ได้ พระราชบัญญัติฉบับนี้นะไม่ใช้บังคับการชุมนุมประเภทอะไรบ้าง
อ๋อครับอ๋อ
นะครับหนึ่ง คือการชุมนุมเนื่องในงานพระราชพิธีและงานรัฐพิธี
อ๋อโอเค
ใช่
อันนี้
โอเค
ใช่
ไม่เป็นไร
อ๋อ
นะครับไม่อยู่ในเงื่อนไขของกฎหมายฉบับนี้ประการที่2คือการชุมนุมเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ครับ อ๋อ โอเค
หรือกิจกรรมตามประเพณีหรือตามวัฒนธรรมแห่งท้องถิ่นแม้ถ้าไปยุ่งห้ามนี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะ
อ่าฮะอ่าฮะ เออ
ใช่
เลิกคุยเลยนะครับ
งานบวช
ประการที่ 3
งานบวชงานอะไรครับ
อันนั้นไม่เป็นไร
ผ้าป่าอะไรต่างๆนี่ไม่เกี่ยวนะ
ก็ ถือว่าเป็นงานบุญงานตามประเพณีตามวัฒนธรรมนะครับถ้าไปจำกัดบอกว่า
โอเค โอเคครับ อืม
<laughs> งานบุญห้ามชุมนุมนี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะ
ไอ้จุดบ้องไฟจะโดนด้วยไหมเนี่ยหรือยังไง
<laughs> ไม่โดนไม่โดน
เอาไม่โดนฮะงานประเพณีไม่โดน
นะฮะไม่เป็นปัญหาประการที่3คือการชุมนุมเพื่อจัดแสดงมหรสพ
อ๋อโอเค
กีฬา
โอเค
ส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือกิจกรรมอื่นเพื่อประโยชน์ทางการค้าปกติของผู้จัดการชุมนุมนะครับอันนี้ก็มาอยู่ในเงื่อนไขของกฎหมาย
โอเค โอเค เพราะโดยรวมมันใช้กับเรื่องอะไรครับ
ครับก็เป็นลักษณะการชุมนุมทางการเมือง
อ๋อ
นะการชุมนุมเพื่อการศึกษาภายในการชุมนุมภายในสถานศึกษานี่สามารถทำได้
โอเค ครับ
นะครับเพราะนักศึกษาชุมนุมในสถานศึกษาของตนเองอันนี้ไม่มีปัญหานะครับไม่ต้องไปขออนุญาตใครก็อยู่ในสถานศึกษาตัวเอง การชุมนุมหรือการประชุมตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย นะครับหรือการประชุมสัมมนาทางวิชาการ ของสถานศึกษาหรือหน่วยงานที่มีวัตถุประสงค์ทางงานวิชาการอันนี้ไม่มีปัญหา
อืมครับ
นะครับและประการสุดท้ายที่ไม่อยู่ในเงื่อนไขก็คือการชุมนุมสาธารณะในระหว่างที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือประกาศใช้กฎอัยการศึกและการชุมนุมสาธารณะที่จัดขึ้นเพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้ง ในช่วงเวลาที่มีการเลือกตั้งแต่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นก็มีข้อยกเว้น
อื
ตัวนี้จะมี
อีก
มเนี่ย
ข้อยกเว้นไว้
อืม
ครับ
เพราะนั้นโดยลักษณะการชุมนุมเนี่ยถ้าชุมนุมทางการเมืองหรือชุมนุมเรียกร้องต่างๆเนี่ยต้องขออนุญาต
ครับ
อ๋อ
หลักใหญ่คือต้องขออนุญาต
คราวนี้เหรอฮะ
กฎหมายฉบับนี้ให้ขออนุญาต
ต้องขออนุญาต
ต้องขออนุญาตในการ
ครับ
อืม
ชุมนุมในที่สาธารณะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นก็จะกำหนดไว้ว่าห้ามชุมนุม ในบริเวณอย่าง บริเวณพระบรมมหาราชวังอย่างนี้ให้ห้ามใกล้ 500เมตรอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเขาไม่ชุมนุมอยู่แล้วอันนั้นก็ไม่ต้องอยู่แล้ว
150 เมตร
ก็จะกำหนด
ครับ
อันนี้สมควรเรื่องที่ไม่ไปโยงตรงนั้นนะฮะ
อันนี้เรื่องอย่างนี้ก็ต้องเห็นด้วยแต่ว่า
ครับ
ห้ามชุมนุมหน้าทำเนียบรัฐบาลในทำเนียบรัฐบาล
อันนี้ไม่เห็นด้วย
อือฮึ
ห้ามชุมนุม
ครับ อืม
ใกล้รัฐสภา
อือฮึ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะนั้นก็จะห้ามในหลักๆใหญ่ๆทีนี้ผมมองว่ากฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ยอาจารย์นะ
อือฮึ
ครับ
ทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะวันนี้ก็ มีสถานการณ์ฉุกเฉินมีคสช.ก็แทบไม่ได้ใช้กฎหมายฉบับนี้เพราะ
ครับ
โดยประกาศของคสช.ก็ห้ามชุมนุมอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ก็ห้ามชุมนุมอยู่แล้ว
รัฐบาลนายกท่านบอกว่าก็คงจะไปใช้ในหลังจากที่มีการเลือกตั้งแล้วเข้าใจว่าอย่างนั้น นะครับเพราะปัจจุบันนี้ก็คงไม่ได้ใช้อยู่แล้วล่ะก็เผื่อในอนาคตคือการเลือกตั้งเกรงว่าจะมีการชุมนุมลักษณะที่ ไปอะไรกระทบกระเทือนกับบุคคลอื่น
อาจารย์วิโชติมองอย่างไรเรื่องการชุมนุม
ผมเห็น
ในที่สาธารณะเนี่ย
ท่านสสพูดแล้วผมก็นึกขึ้นได้นะครับว่า ไอ้การชุมนุมทางการเมืองเนี่ยนะอันเนี้ยเวลาการชุมนุมเนี่ย ในเนี้ยกฎหมายเขาโอเคเขาคลุมไปหลายอันว่าไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองด้วย
ครับ อือฮึ
พวกนั้นเขาไม่เอามาใช้
ครับ
นะแต่เอามาใช้เฉพาะในเรื่องในทางการเมือง
นะฮะ
การชุมนุมทางการเมืองก็หมายถึงการที่ประชาชนเข้ามาชุมนุมกันเพื่อเรียกร้องหรือสนับสนุนรัฐบาลให้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
เป็นไปตามความต้องการของเขานะตามความต้องการของผู้ชุมนุมเนี่ยทีนี้ประเด็นมันก็เกิดขึ้นมาว่าเวลามันจะมาชุมนุมนะโดยหลักแล้วนี่
ครับ
จะมาการขออนุญาตเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะ ผมว่าไปมันเรียกร้องให้รัฐบาลกระทำการในบางอย่างเนี่ยมันยากที่จะเขาจะอนุญาต
อือฮึ
มันต้องมาขออนุญาตแล้วกำหนดวันเวลาสถานที่ด้วยนะ
ครับ
แล้วปกติเรื่องชุมนุมเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นอารมณ์นะท่านนะอืม
ถ้ากำหนดอย่างนั้น มันจะเป็นไปได้อย่างไง
อืม
คือต้องแจ้งไม่น้อยกว่า24 ชั่วโมง
ใช่แต่กำหนดวันเวลาด้วยนะคุณจะชุมนุม
นะ ครับ
ครับ
วันไหนถึงวันไหน
วันเวลาสถานที่
ใช่ต้องสถาน
ครับ
ต้องกำหนดหมด
ที่
ทีนี้ท่านผู้ชมครับผมยังอยากจะเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่าโดยเนื้อหาของประชาธิปไตยเนี่ยเวลาเขามาเรียกร้องเนี่ยนะครับเขามีปัญหาเขาอดไม่ไหวเขาจึงออกมาการเคลื่อนไหว แล้วก็ในเนื้อหาการเคลื่อนไหวต่อการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย เขาบอกว่าที่มันล้นกฎหมายมาบ้างเลยศอกเลยเข่าเนี่ยนะครับ มันไม่ได้หมายความไม่เป็นประชาธิปไตยนะ มันเป็นทีนี้เวลาการที่เขามาจะมาชุมนุมเนี่ยท่านอาจารย์
อืม อืม
ชุมนุมมันต้องมาชุมนุมใกล้สถานที่ที่มีอำนาจก็คือว่ารัฐสภาหรือกฎหมายหรือรัฐบาลถึงจะเรียกร้องถึงจะทำงานในสิ่งที่เขาต้องการ
ครับ ครับ
ถ้าไปชุมนุมที่ไหนครับที่ภูเขาไหนที่ชายทะเลไหน <laughs> ผมว่ามันไม่มีความกดดันเพราะการชุมนุมมันต้องการสร้างความกดดัน
อืม อืม
นะนี่โดยเนื้อแท้ก็คือว่าเวลาการเคลื่อนไหวชุมนุมทางการเมืองเนี่ยเขาก็มาเรียกร้องในสิ่งที่เขาต้องการ
ครับ
มันจะเลยกฎหมายไปบ้างเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เป็นประชาธิปไตยแต่นั่นมันคือเนื้อหาที่แท้จริงของประชาธิปไตย
อืม
คือเลยไปหน่อยก็เป็นประชาธิปไตย
เลยศอกเลยเขาฮะ
แต่ว่า
ครับ
ผม
เพราะฉะนั้นในเรื่องกฎหมายที่ออกมาเนี่ยท่านอาจารย์จำนงผมขออีกนิดหนึ่งก็คือว่า
ครับ
กฎหมายที่ออกมานี่โอเคละมันอาจจะช่วยในเรื่องของการจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับไม่ล้ำในที่สาธารณะไม่รบกวนสิทธิของผู้อื่น
อืม
นะฮะแต่ว่าในการเคลื่อนไหวอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่ามันต้องขัดขวาง มันต้องสร้างความกดดันรัฐบาลถึงจะไปฟังเขาท่านนึกออกไหมฮะ
อืม
นั่งเฉยๆไม่ฟังเนี่ย
ถ้าไปจัดชุมนุมแบบที่คอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยใครเขาจะมาล่ะใครเขาจะให้ความสนใจคุณจัดไปรัฐบาลจะส่งข้าวส่งน้ำด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ละประเทศก็ชุมนุมไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
พม่ากับเราคล้ายๆกัน
ไม่เหมือนกัน
อืม
จีนกับเราตอนเทียนอันเหมินก็คล้ายๆกัน
ถูก
ครับ
แต่ผมไปประเทศที่อย่างอเมริกาเงี้ย
ครับ
ผมไปเจอเขาชุมนุมเขาก็ ทำเป็นวงกลมถือป้ายเฮกันนะ
ใช่คนไม่เยอะ
ประมาณสัก100 คนเ
อืม
คือ
ขาก็
ครับ
อเมริกานี่ก็
แต่เขาก็มีพลัง
ถูก
เขาก็มีพลัง
เขามีพลังเพราะว่ามันใช้สื่อแล้วก็
เขาใช้สื่อเป็นหลัก
มันใช้ความคิดที่นำเสนอ
อืม
เป็นหลัก
ครับ
นะครับมันจับจิตจับใจประชาชนได้ไม่ต้องใช้คนมากไม่ปราศัยฮะ
เขาไม่มีปราศัย เขาไม่มีปราศัย
บางทีมันก็ใส่ ทานโทษนะครับใส่ป้ายหน้า
ใช่ใช่
ป้ายหน้าป้ายหลังก็เดินวนอยู่แถวนั้นแหละ
อืม
ผมเห็นเดินอยู่ที่แถว UN เดินอยู่แถวที่วอชิงตันดีซีก็เดินอย่างนี้ฮะนั่นวิธีการ
แถวนิวยอร์กเขาก็เดินอย่างเงี้ย แต่การประท้วงเหล่านั้นมีผลสะเทือน
มีผลสะเทือน
สมัยก่อนผมเห็นกลุ่มกรีนพีซประท้วงเนี่ย
ครับ
ซึ่งเขาไม่ได้มากมายเลยคน 100-200 คน
ไม่ได้มากมายครับ
อืม
แต่ว่าสั่นสะเทือนไปทั้งโลกได้
อืม
แน่นอนเพราะว่าหลักการที่เขานำเสนอเนี่ยมันกระทบแล้วมันได้ใจคน
ครับ
แม้ว่าจะพูดคนน้อยเนี่ยแต่เวลาออกไปสื่อแล้วเนี่ย
มันทั่วโลก
มันทั่วโลกแล้วมันเกิดผลกระทบต่อทางรัฐบาลแต่แถวนี้เนี่ยของบ้านเราเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
มันทั่วโลก เฉพาะตัว
เวลาเฉพาะตัวเวลาคนเข้ามาสังเกตการชุมนุมในบ้านเรานะอุ้ยมันอะไรกันนี่นะโอ้โหมีเวทีมีหมอลำมีลำเซิร์ง มีคอนเสิร์ตมีร้องเพลงสนับสนุนกันแล้วอยู่ยาวแล้วขวางมาโดยตลอดกฎหมายมีอย่างกปปสเนี่ยก็ไม่มีใครบังคับเขาได้
อืม
เพราะฉะนั้นนี่หลักนี้เนี่ยผมมองว่า ถ้ากฎหมายนี้จะมีความดีอยู่บ้างนะก็คือเรื่องของการที่ว่าเจ้าที่สามารถที่จะไปเจรจาต่อรองว่าเฮ้ยคุณช่วงนี้คุณต้องถอยออกหน่อยนะใช้สถานที่กันหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวหัวหน้าโดนนะสมมติอย่างเงี้ยหัวหน้าจะอย่างนี้ขอความร่วมมือหน่อยพวกเราอยู่ในบนฟุตบาทสมมตินะอย่าเพิ่งอยู่ในถนนให้คนเขาเดินทางไปก่อนพอถึงเวลามีเวลาก็เข้ามาใหม่ได้เป็นลักษณะเชิงต่อรอง
แต่อย่างไรก็ออกมาแล้ว
อืม
พอออกมาเป็นกฎหมายแล้วนะอาจารย์จำนงต้อง
ครับ
เราก็ต้องปฏิบัต
ก็ต้องปฏิบัติตามแต่ผมมองอย่าง
ิ ตาม
แน่นอน
นี้มองว่า การมองการชุมนุมเนี่ยตามพระบัญญัติเนี่ยมองการชุมนุมในแง่ร้ายจนเกินไป คือการชุมนุมเนี่ยมันมีตั้งหลายรูปแบบ
ใช่ ครับ
หนึ่งการชุมนุมทางการเมืองสองประชาชนเดือดร้อนรัฐบาลไม่แก้ไขก็เข้ามาชุมนุม
อืม อืม
เหตุผลในการชุมนุมคือเพื่อให้รัฐบาลเข้าไปแก้ไขเยียวยาผู้ซึ่งเดือดร้อนของประชาชน
ใช่สนใจ
อันนี้คือการสะท้อน
เอาเรื่องเขามา อืม
นะครับสะท้อนความต้องการของประชาชนที่มีต่อรัฐบาล
ถูกต้องอืม ครับ
คือเราจะไปเปรียบเทียบอย่างของอเมริกาของอังกฤษนะครับอเมริกาที่ท่านพูดนะครับพี่กี่คนหรอกประมาณ100
คนละอย่าง
คนถือป้ายก็เดินกันวงกลมกันเยอะๆเนี่ยเขาก็กลับโอเคก็ใช่อยู่แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมองก็คือ
แน่นอนฮะ
ต้องเข้าใจว่ากระบวนการเนี่ย นะครับถ้าจะว่ากันอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ แม้กระทั่งการศึกษาหรือการพัฒนาการศึกษาการพัฒนาคุณภาพชีวิตมันไม่เหมือนกันคุณจะเอาต่างประเทศมาใช้ทั้งหมดเลยผมว่าไม่ใช่คือบางอย่างเนี่ยมันไปผ่านผู้แทน
อืม
เหมือนคนนั่งยืนกัน10 คนอ่ะท่านลองกระซิบดิเราไปถามคนสุดท้ายเนี่ยมันจะเหมือนคนกระซิบคนละไม่ตรงหรอก
ไม่ตรง มันไม่ตรงกัน
อืม
ถูกไหมฮะกระบวนการประชาธิปไตยในการชุมนุมอย่างหนึ่งคือการสะท้อนในการแสดงความคิดเห็นก็คือการชุมนุม แต่เราไปจำกัดกรอบไว้ซะทั้งหมดแล้ว นะอย่างห้ามไปชุมนุมที่สภาอย่างเงี้ยคุณจะห้ามที่
ซึ่ งมันก็ขัดหลักความเป็นจริงอยู่เหมือนกันนะ
ขัดขัดครับ
ถูก
การห้ามไปชุมนุมใกล้รัฐสภาเนี่ย
ครับ
ครับ
ผมก็มองแบบอาจารย์ทั้งสองมองว่ารัฐสภาก็เป็นที่มาของประชาชน
ครับ
นะฮะ
ประชาชนเลือกเข้ามาแต่ว่าโอเคใครจะแต่งตั้งแล้วก็อีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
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 แต่ว่าตัวรัฐสภาเนี่ยคือเป็นตัวออกกฎหมายขึ้นไปบังคับคนทั้งประเทศ
ครับ
เพราะนั้นเวลาเขาจะมาเรียกร้องอะไรต่างๆเรื่องกฎหมายผมเห็นได้ชัด
อื
ครับ
ยุคเราอยู่ก็ขนาดพยาบาลจะขอบรรจุเนี่ย
ม
ก็ไปชุมนุมที่สภา
ครับ ใช่
เรื่องพรบอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเขาจะเรียกร้องอะไรเขาต้องไปสภา
อืม
พอไปสภาเหล่านี้นะถามว่าถ้าเขาขอจะให้เขาไหม
อืม
แล้วก็